สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Mmilo สองห้าหนึ่งสอง กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ย พวกเราจะมาเล่นเกม Dusty Trip นั่นเองนะครับ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ให้พวกเราต่อรถนะแล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆนะครับแล้วระหว่างทางเราก็จะเจอน้ำมันแล้วก็ของอย่างอื่นอย่างเช่นแป๊บนึงนะผมขอคิดก่อน พวกไม้ อาหารอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวพวกเราไปเล่นกันเลยนะคะ แล้วเราคนลืมบอกทุกคนไปว่าเราควรเนี่ยไปเปลี่ยนตัวละครใหม่แล้วนะครับ เสียไปตั้งแปดร้อย Robux แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วว่าตัวละครมันเท่มากเลยนะ เปลี่ยนท่าเต้นด้วยนะ แล้วก็เปลี่ยนการเดินด้วย ใช้ Robux ไปเยอะมากๆโอเค แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยน้องคุณจะทำคลิปสามคลิปเลยนะ ในวันเดียวเพราะว่า แล้วคนคิดว่าคน ถ้าน้องคุณไม่เริ่มทำคลิปเนี่ยทุกวันเนี่ย แล้วคุณก็จะไม่มี ผู้ติดตามนะ แล้วก็ถ้าไม่ทำ ทุกวันเนี่ยผู้ติดตามก็จะลดลงแล้วคุณก็เลยกะว่า จะ ทำคลิปให้เยอะๆเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราไป เฮ้ย นี่คืออะไร น่าจะเป็น ก้อน อะไรสักอย่าง ทุกคนเคยเจออย่างนี้ไหม ไม่เป็นไรนะพวกเราไปเล่นกันดีกว่านะครับ นี่เป็นไงตัวละครใหม่เท่ไหม นี่เอฟเฟกต์ไฟเอฟเฟกต์น้ำ เท่มากต่างจากพวกมากเลยนะครับเพราะว่ามีพลังเหมือนกัน แล้วไปต่อสู้ในเกมต่างๆจะได้มีพลังมาใช้ แต่มันคงใช้ไม่ได้หรอก ใช่มันใช้ไม่ได้ โอเค เราจะ speedrun เลยนะรีบไป ตอนแรกพวกเราจะประกอบล้อกันนะครับ เออแล้วคุณลงไปเลย เฮ้ยอะไรปลิวไปอ่ะ แอปเปิลปลิวไปอ่ะทุกคน นี่ สะอาดภายในพริบตาเดียว พวกเรารีบประกอบรถนะ และรีบไปกันนะครับ เพราะว่า มันจะเสียเวลามากๆเลยนะ ช่วงเนี้ยมันเสียเวลาสุดเลย คลิปนี้น่าจะยาวอยู่นะ แต่น้องคนไม่สนอะ ถึงจะยาวแค่ไหนแต่น้องคนก็จะทำเพราะว่า ไม่งั้นไม่มีผู้ติดตาม เผื่อคนชอบเผื่อบางคนชอบแบบยาวคลิปยาวๆไง เราก็คิดว่ามันก็ สนุกดีนะทำคลิปยาวๆอ่ะ ไม่ต้องถ่ายคลิปสั้นๆไปแบบยาวๆเลยไม่ต้องมี อี พี หนึ่ง อี พี สอง โอเค เดี๋ยวเราเฮ้ยโอ้ไม่นะ เพื่อนออกเกมไปแล้วทุกคน ไม่เป็นไร มาประกอบหม้อน้ำแล้วก็เครื่องยนต์นะ โอเค ก็เสร็จแล้วทุกคน เช็คสภาพรถแป๊บ ใส่ไปใส่ไป เอ๊ะ สีมันไม่ค่อยเข้ากันเลยอะทุกคน ติดกันชนหลังไป แล้วก็ติดกันชนหน้าไปนะคะ ทุกคนทุกคนว่าลืมสิ่งสำคัญไปอย่างหนึ่งอะ น้ำมันไงทุกคนทุกคนลืมน้ำมันอะ ทุกคนอาจจะเดาถูกนะแน่นอนแหละทุกคนคงจะเดาถูก ส่วนบางคนที่ไม่ค่อยเล่นเล่นหรือว่าไม่ค่อยได้สังเกตก็อาจจะไม่รู้นะ โอ้ไม่นะเสียเวลามาตั้งห้านาทีแล้วเนี่ยทุกคน รีบประกอบกันดีกว่า ระหว่างนี้ก็รอไปนะครับ อะไรมันเต็มเนี่ยโอ๊ย รอนานแล้วนะ นั่นแหละ ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะได้แล้วนะทุกคน ขึ้นไปดีกว่า เปิดเสียงดีกว่าทุกคน มาแล้ว หวังว่า นึกว่าควันขึ้น หวังว่าจะไปได้สวยนะหวังว่าน้ำมันจะไม่หมดนะทุกคน เพราะทุกครั้งเวลาทุกคนเล่นน่ะน้ำมันไม่ชอบหมดและไม่มีบ้านอ่ะ แล้วคนก็เลยต้องเอาไอ้ไม้วิเศษเอ้ยเอ้ยไม่รู้ทาง เออแต่ว่าทุกคนก็ต้องไปเอาไอ้ ไอ้ประตู ห้องน้ำมาตลอดเลยนะไม่งั้นเอาชีวิตรอดไม่ได้ ชอบมีชอบอยู่ด้วย ข้างหน้ามีหิน เลี้ยวหลบไป เลี้ยวหลบไปเฮ้ยอะไรอะทุกคน เฮ้ย อะไรอะ อ๋อ ไอ ที่ใส่ของใช่ไหม ที่มันต่อได้กับท้ายรถอะแล้วคนลืมชื่อมันนะ ไม่เป็นไรพวกเราขับไปต่อดีกว่าเหมือนพวกเราจะเจอบ้านนะโชคดีมากเลย แต่ว่าเราก็ไม่รู้นะว่าจะเจอน้ำมันหรือเปล่านะ เอากัน เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เออ ขอโทษครับขอเอาของไปหน่อยได้ไหมครับ โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ไปดีกว่า ไม่มีอะไรเลยในบ้านหลังนี้เนี่ย มีอะไรตามหลังมาไหม ไม่มีแล้ว น้องอยากรู้มากเลยว่าพวกเราจะไปไกลได้เท่าไหร่นะ เราคนว่าน่าจะไม่ถึงพันอะ น่าจะ เราคนว่าน่าจะไม่ถึงห้าพันแน่นอนห้าพันเมตรอะ เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วสำหรับเราคนนะเพราะว่าน้ำมันมันหายากมากเลย ยิ่งน้ำยิ่งหายากดีเซลก็โอ้ my god เลยหายากมาก พอได้หม้อน้ำมาทีนึงนี่ ดีใจ ดีใจมาก แต่ตอนนี้ไม่เจอบ้านเลย แต่เจอตู้กดตังค์ ตู้ไอสุ่มของอะ ไม่ใช่ตู้สุ่มของเลยมันคือป้ายรถเมล์ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ เฮ้ยซอมบี้ โอ้ โอ้ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น พื้นลื่นนะทุกคนพื้นลื่น เอ้ยเอ้ยเกือบชนแล้ว เกลียดตอนคืนที่สุดเลย ไม่ โหข้างหน้าเลยโอ้ย ไม่นะรถขึ้นสนิมนะ ข้างๆเลยทุกคนข้างๆเลย โอ้ยผิดทางผิดทางผิดทางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้ว โอ้ย คนไม่ชอบสนิมพวกนี้เลยมันดูสกปรกมากเลยรถพวกเราเนี่ย โอ้ สกปรกสุด รถเรานี่คือสนิมแล้วมันก็สกปรกมากๆเลยตอนนี้ เสื้อไฟแล้วคนทำไมมันยืดจังเลย เสื้อไฟกับน้ำคนมันยืดมากเลยเฮ้ยทุกคนเห็นข้างหน้าไหม บ้าน เดี๋ยวก่อนนะ ไม่จริงใช่ไหม ด้านล่างด้านล่างมัน มันหมดแล้ว น้ำมันหมดแล้วหม้อน้ำหรือน้ำมันอ่ะหรือตัวเครื่องยนต์ ไม่นะต้องไปได้สิ โอ้ยเกมเพิ่งมันแหลกอะไรตอนนี้เนี่ย ออกกันทุกคน หวังว่าจะเจอของนะ เข้าไปหน่อยครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อมตะ เขาเป็นอมตะทุกคน เฮ้ยเฮ้ย เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม ไม่นะ มีของไหมไหม มีขนมปัง น้ำมัน โชคดีมากเลย มีน้ำมันใช้แล้ว เย้ โชคดีมากเลยนะทุกคน เออ โอ้ย อะไรกันเนี่ย water ยังอยู่ใช่ไหม นี่ oil ก็ยังอยู่ ไม่ได้อะทุกคนอันนี้อ่ะพวกเราต้องการอย่างอื่น มาอันนี้ ได้แหละ โอ้ย เฮ้ยแหลกแหลกแหลกมาก ขอเถอะขอเป็นอะไรดีๆเถอะ ทุกคนเห็นเกมแล้วคนแหลกตามทุกคนไหม อ้า ทำไมกัน ไม่ ใช้ใช้ไปก่อนทุกคน มันต้องใช้จริงๆอ่ะ จำเป็นนะทุกคน จำเป็นมากๆที่จะต้องใช้อ่ะ มันไม่มีทางเลือกแล้วทุกคน มีทุกน้ำเลย water diesel oil เฮ้ยผมว่าจะไปได้นะ ไม่นะ ไม่ รถ ไม่ติดแล้ว ไม่จริงใช่ไหม สวัสดี เฮลโล ตาย ขายน้ำมันหายไปไหนอ่ะ ไม่เป็นไร เออ วันนี้พวกเรา ตายนะ เราตาย รอบแรก ไป กลับไป เอาเป็นว่าไว้สำหรับคลิปหน้านะคะไว้กลับมาพบกันใหม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในเกมหน้านะ เดี๋ยวค่อยจะลงภายในวันนี้แหละบ๊ายบาย